ดีจ้า ไปวี family นะจ๊ะ มาอีกแล้วเด้อ มาตีแบดกันตอนค่ำๆเด้อ มาเด้อ นางบอกว่านางอยากตีแบดว่ะนะ นางอาย หัวเราะพูดภาษา แม่พูดภาษาอะไรวะมันวะ โอ้ เอาเด้อพี่น้องไปดูตีแบดกันตอนเย็นๆ พี่น้องไปตีแบดกัน มา
Oota. Voi vitsi. Oi. Oi, oi.
โอ้โห Kuka se menee? Oh, sinä. Onko pikkuna? Me kello paljon nyt. Ai.